เทวดานพเคราะห์ในโหราศาสตร์ตามคัมภีร์เฉลิมไตรภพ เล่าสืบทอดกันมาว่า พระอิศวรเป็นเทพที่คอยขับไล่สิ่งชั่วร้ายให้ห่างไกล และประทานความดีงาม ความมีสิริมงคลให้เกิดขึ้น ได้นำเอาหัวผีขโมดสิบสองตน มาบดให้เป็นธุลีผง แล้วห่อด้วยผ้าสีนิลดำแดงสำริด จากนั้นได้ประกอบพิธีปลุกเสกชุบชีวิตประพรมด้วยน้ำอมฤตให้บังเกิดเป็นเทพบุตร มีใบหน้าคม ดุ แปลงกายได้คล้ายยักษ์ ผิวสีแทนเข้ม ประดับอาภรณ์สีสำริด มีครุฑเป็นพาหนะเทพ มีกำลังพระเคราะห์เป็นสิบสองในระบบสุริยญาติ เทพบุตรองค์นี้ คุณสมบัติธาตุลม เอ่ยขานเรียกนามกันว่า พระราหู พระราหู โหราศาสตร์โบราณจัดเข้ากลุ่มดาวบาปพระเคราะห์ จัดให้ถือครองความเป็นเจ้าราศีกุม ใช้ระยะเวลาการโคจร สิบแปด เดือนหรือ หนึ่ง ปีครึ่งผ่านอาณาเขตหนึ่งราศี และเมื่อโคจรเวียนรอบในจักรราศีไปตามทิศทางย้อนจากนั้นใช้เวลา สิบแปด ปี ซึ่งเป็นลักษณะการโคจรที่มีอัตราความเร็วสม่ำเสมอคงที่ แต่การส่งกำลังพระเคราะห์ในสัดส่วนอัตราเร่ง พระราหูจะส่งกำลังมากขึ้นเมื่อเข้าใกล้ระยะที่จะโคจรยกข้ามไปแต่ละราศีถัดไป และจะส่งกำลังมากขึ้นเมื่อโคจรถึงระดับครึ่งกลางของอาณาเขตราศีนั้นที่ไปสถิต เมื่อนำความหมายของพระราหูจากตำราโหราศาสตร์ที่มีบันทึกไว้แต่โบราณมาใช้ในการพยากรณ์ พระราหูจะเปรียบเสมือนเป็นจุดมืดเป็นเงามืด เข้าปกคลุมเรือนภพนั้นของดวงชะตา และพระราหูก็มีคุณสมบัติทั้งด้านดีและคุณสมบัติด้านลบ ที่จะส่งผลกระตุ้นหรือแสดงอิทธิพลเข้ากระทบต่อดวงชะตาไปพร้อมๆในคราเดียวกัน เสมือนหนึ่งว่าบุคคลนั้นต้องทุกขลาภในสิ่งที่ได้มา จะเป็นทุกขลาภประเภทที่ได้มาก่อนแล้วจึงเสียไป หรือจะต้องประสบพบปัญหาความเดือดร้อนทุกข์ใจมีความเสียหายก่อน จึงได้พบกับความโชคดีมีชัย มีโชคลาภตามมา ก็สุดแต่ละดวงชะตาตามวาระบุญเก่ากรรมเดิม และบุญใหม่เสริมเพิ่มเข้ามา หรือกรรมใหม่ที่เข้ามาตัดรอน บางครั้งทำเอาเป็นที่เข้าใจว่า บุญมีแต่กรรมบัง กรรมมาตัดรอน ก็ให้คำนึงถึงอากัปกิริยาผลกระทบจากแรงอัตราเร่งของพระราหูนี่แหละครับ ที่ส่งผลกระทบต่อดวงชะตา เมื่อถึงวาระที่พระราหูจะโคจรยกย้ายข้ามราศี จากราศีมิถุน เข้าทับปกคลุมในราศีพฤษภ ในวันพฤหัสบดีที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลาตีสองห้าสิบเอ็ดนาที จะส่งผลอย่างไรต่อดวงชะตาบุคคลแต่ละราศี จะดีหรือร้าย จะทำให้ตกทุกข์ได้ยาก หรือว่าร่ำรวยเพิ่มมากขึ้น อยู่ดีมีสุขปัจจัยสี่ครบถ้วนพูนสุขอย่างไร โหรเมืองศรีมีคำพยากรณ์ให้ดังต่อไปนี้ บุคคลดวงชะตาราศีเมษกับพระราหูโคจรยกย้ายราศีข่าวนี้นี่ สร้างความกังวลใจให้ไม่น้อยกับความเชื่อนิยมที่ว่า ราหูจะมาค้นทรัพย์ คนเมษเขาให้แล้ว บ้างก็ว่าถึงคราวคนราศีเมษเนี่ยที่จะต้องโดนมนต์เป่า เงามืดทะมึนของราหูเนี่ยจะเข้ามาบดบังทับมิดดวงชะตาไปอีกถึงหนึ่งปีครึ่ง ไม่เห็นทางไป มืดบอดไม่เห็นอนาคต อันนี้มุมนี้เนี่ยครับเรื่องนี้เนี่ยก็ขอให้ชาวราศีเมษเนี่ยใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆนะแล้วก็นิ่งๆนะครับ ฟังตามคำพยากรณ์นี้ที่โหรเมืองศรีจะแกะลิขิตรับดวงชะตาที่แฝงซ่อนปริศนาชะตาชีวิตเอาไว้ใต้เหลี่ยมมุมอีกมุมหนึ่งของดาวพระเคราะห์ มันเป็นความหมายทางด้านดีนะครับที่แฝงไว้ในความมืดของเงาพระราหูเนี่ย สมมุติเทพในกลุ่มบาปพระเคราะห์ของระบบสุริยญาติ ก่อนเริ่มต้นนะครับก็ต้องมาทำความเข้าใจว่า พระราหูมีคุณสมบัติธาตุลม ราศีเมษเองเนี่ยครับมีดาวอังคารนะครับเป็นเจ้าครองราศี และดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวบาปประเคราะห์ที่มีคุณสมบัติเป็นธาตุลม ดังนั้นเนี่ยอังคารราหูเนี่ยจึงส่งเสริมเกื้อกูลซึ่งกันและกันพากันกระตุ้นดวงชะตาให้มีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้นกับเจ้าของดวงชะตานะครับ แต่ในมุมของผู้อื่นไอ้ความดีหรือว่าไอ้ผลประโยชน์อื่นๆที่อังคารราหูเนี่ยบันดาลดลให้กับเจ้าชะตาราศีเมษเนี่ย มันจะไปกระทบกับความรู้สึกของผู้อื่นหรือผู้อื่นเนี่ยต้องเดือดร้อนทุกข์ใจด้วยความสัมพันธ์เชิงมุมของอังคารราหูจากดวงชะตาราศีเมษเนี่ย ไอ้ตรงนี้เนี่ยต้องแยกออกไว้ก่อนนะครับเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ต้องพิจารณากันต่อไปนะครับหรือเอามารวมกันเป็นหัวข้อเดียวกันเนี่ยไม่ได้ มันไม่มีทางแก้ มันมีแต่ทางว่าตำหนิติเตียนแล้วก็ชี้หน้ากำหนดไปเลยว่า ต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้แต่ไม่มีทางแก้เพราะฉะนั้นก็เปล่าประโยชน์ที่จะ พยากรณ์ดวงชะตาไงครับพยากรณ์ดวงชะตาต้องมีทางแก้นะครับ กลับมาตรงที่พระราหูกับดาวอังคาร เป็นดาวประเคราะห์คู่ธาตุเดียวกัน การช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เป็นว่าได้ผลดีเกินคาดเป็นไปอย่างสำฤทธิ์ผลนะครับ ดวงชะตาราศีเมษเนี่ยเสมือนหนึ่งว่ามีเกณฑ์ดีมีกำลังเทพเทวาเข้ามาช่วยแก้ไขสถานการณ์เลวร้าย การสิ่งใดที่ได้พลาดเป้าหมายไปแล้วเนี่ย ก็ให้กลับบันดาลดลให้กลับมาอยู่ในร่องในรอยที่ควรจะเป็นไปตามแผนงาน มีการสนับสนุนมีการเกื้อกูลเข้ามาช่วยส่งเสริมสนับสนุนเคลียร์ทางให้โล่งยกอุปสรรคออกให้บุคคล ราศีเมษเนี่ยเดินทางดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสะดวกมีความราบรื่นมากขึ้น ผลลัพธ์จากการลงทุนจาก การงานการประกอบอาชีพจึงสำลิดผลเต็มประสิทธิภาพ เพราะอุปสรรคน้อยลงการใช้จ่ายสูงหุ้ยชีวิตก็จึงน้อยลง จึงมียอดคงเหลือเพิ่มมากขึ้น เพราะมีความราบรื่นในการประกอบกิจ ก็มีความสูญเสียออกไปน้อยนั่นเองนะครับ ทีนี้นี่ เข้าใจและแจ้งในปริศนาโหราศาสตร์นะครับราหูอังคารอังคารราหูหรือยังนะครับ แม้จะถูกจัดเข้าอยู่ในประเภทดาวบาปประเคราะห์นะครับ แต่ก็บันดาลสุภผลให้ได้รับสิ่งอันเป็นประโยชน์สำหรับเจ้าชะตาครับ ทีนี้ในความเป็นบาปพระเคราะห์คู่ธาตุ ย่อมต้องนำผลเสียหายหรือความด่างพร้อยตามมาในภายหลัง อันนี้จึงเป็นประเด็นที่ต้องนำมาพิจารณาในลำดับต่อมา ที่โหรเมืองศรีเกริ่นนำไว้ตั้งแต่ต้นไงล่ะครับว่ายกตัวอย่างเห็นชัดๆเลยนะครับ โครงกรดาวพระเคราะห์เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของคู่ดาวพระเคราะห์เนี่ยนะครับ ลำดับไว้เลยว่านะครับอังคารราหู ครูท่านทัก มักแย่งรักเสพสู่คู่ของเขาเห็นไหมครับ อันนี้วลีนี้เนี่ย บทกลอนนี้ชัดเจนในความหมายครับ แต่การนำมาใช้นี่สิหากเอามาใช้ไม่เหมาะสมไม่ถูกกาลเทศะ ก็จะทำให้ผู้ออกคำพยากรณ์นี้เนี่ยถูกตำหนิติเตียนได้ เพราะข้อความคำว่า แย่งรักเสพสู่คู่ของเขาเนี่ย มันไม่ได้เอามาใช้กับเสน่หากลกามมาแต่ฐานเดียวนะครับ ยังเอามาใช้กับการออกคำพยากรณ์เกี่ยวกับธุรกิจก็ได้ เกี่ยวกับคดีความก็ได้ เกี่ยวกับการดำเนินชีวิตในแง่มุมต่างๆก็ได้ที่ไม่ใช่เรื่องของรักๆใคร่ๆกันแต่ฐานเดียว ดังเช่นว่าแย่งรักเนี่ย ก็ตีความหมายเป็นของมีค่าเป็นมรดกตกทอดเป็นของรักของหวง แบบนี้แนวนี้ก็ได้นะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ลงมาที่กาลเทศะนั่นแหละครับว่า เขามาถามเรื่องอะไรจะเอาความสัมพันธ์เชิงมุมตรงไหนคู่ไหนไปออกคำพยากรณ์ไปวิเคราะห์ให้นะครับดังนั้นเนี่ยอังคารราหูเนี่ย จึงเป็นคู่ผิดติดคดีความถูกนินทา ในทางร้ายที่ตนได้กระทำนะครับไม่ใช่ข่าวลือหรือเรื่องไม่จริงนะมันเป็นว่าถูกนินทาในทางร้ายที่ตนได้กระทำ คือถูกเอาเรื่องจริงมาขยายความนั่นเองนั่นแหละครับ แล้วก็มันจะสื่อความหมายไปถึงว่าการเข้าแข่งขันการค้าการขายที่ต้องมีการประมูลแข่งขัน การแย่งงานตามกฎกติการะเบียบว่าด้วยการประมูล การยื่นเสนอราคาหรือเป็นหากเป็นด้านคดีความเนี่ย ก็ว่ากันไปครับหรือจะเป็นไปเพราะผิดกฎจราจร เอาเป็นว่ามีความผิดซ่อนแอบแอบกระทำลับหลังทำหรืออะไรประมาณนี้นะครับ ก็จึงอยู่ที่ว่าความเชี่ยวชาญจากการพยากรณ์เนี่ยจะใช้ความสัมพันธ์เชิงมุมของดาวพระเคราะห์คู่นี้เนี่ยมาใช้อย่างไรในการออกคำพยากรณ์ให้เหมาะสมกับเจ้าของชะตาแต่ละวัยแต่ละอาชีพนะครับ อย่าไปทึกทักเอาเลยว่าจะต้องเป็นเรื่องนั้นเรื่องนี้แล้วก็ชี้เปี้ยงไปเลยว่าเจ้าชู้เจ้าชู้นะครับ ลูกเขาเมียใครจัดการเรียบเด็ดหัวกินเช่นกุ้งถังเนี่ยคิดหมกมุ่นแต่กามอารมณ์อะไรแบบนี้นะครับ อย่าหาทำ และทีนี้นะครับ เจ้าของดวงชะตาก็เช่นกันครับ ยิ่งเมื่อเข้าใจดวงชะตาตนเองดีแล้วเนี่ยเห็นในดวงเห็นในจักรราศีดวงชะตาของตัวเองแล้วเนี่ย มีเลขสามนะครับอันนี้ก็คือ อังคารนะครับแล้วก็เลขแปดเนี่ยอันนี้คือพระราหูเนี่ย ก็อย่าได้กังวลใดๆนะครับหรือจะต้องหลบๆหลีกๆเอาดวงชะตาตัวเองเนี่ยไม่กล้าไปปรึกษานักพยากรณ์นะครับเดี๋ยวเขาด่าเอาเขาทึกทักเอาเขาชี้หน้าเอา ทั้งทั้งที่คุณคุณเองก็เป็นคนเจริญในศีลมีชีวิตประจำวันแล้วก็ประสบความสำเร็จได้ด้วยกรอบศีลกรอบธรรมเนี่ย ไงดวงชะตาพาแจ้งนำเอาดาวพระเคราะห์คู่นี้ให้มาต้องกันให้มาเอื้อมถึงกระแสพระเคราะห์แก่กัน นะครับ ดวงชะตาเนี่ยเขาก็เปรียบเสมือนกับว่าภาคก่อนนะเขาเรียกว่าภาคก่อนภาพยนตร์ตอนที่แล้วเนี่ยมันจบที่ตรงนี้ไง นะครับ พอเราเกิดมาในภพนี้เนี่ยภาพยนตร์ตอนนี้ก็กลายเป็นตอนใหม่ที่จะต้องดำเนินการต่อเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องราวมันจบที่ตรงนี้นะครับก็ต้องยอมรับ แล้วก็ หลีกไปดำเนินการอีกทางหนึ่งซะอย่าให้ทางลบเนี่ยมันเกิดอย่าไปเดินทางลบนะเดินทางบวกไปนะครับในด้านดีไป มันก็ไม่มีอะไรทีนี้มันก็เป็นแผนที่ชีวิตไงที่เขาเรียกแล้วก็ลิขิตดวงชะตาหรืออะไรพวกนี้เนี่ยนั่นแหละคือการใช้ข้อมูลทางโหราศาสตร์คือการใช้ข้อมูลคำพยากรณ์เนี่ยไปประกอบในการตัดสินใจนะครับเราเห็นทั้งดีทั้งร้ายในดวงชะตาเราเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือก ในเส้นทางที่ถูกต้องนะครับ ครั้นเมื่อดาวเสาร์เนี่ยได้เริ่มโคจรเดินหน้าเป็นปกติแล้วนะครับตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดวงชะตาบุคคลราศีเมษเนี่ยจะเริ่มเห็นว่า หน้าที่การงานการประกอบอาชีพนะครับ จากที่เคยติดขัดไม่ราบรื่นทำการสิ่งใดมาก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะมีอุปสรรคมาขวาง มาดึงมาเหนี่ยวมาฉุดมารั้งเนี่ย ให้ก้าวหน้าต่อไปไม่ได้นะครับมันต้องมีเหตุให้สะดุดให้ต้องหยุดทำการแก้ไขก่อน จึงสูญเวลาไปกับการแก้ไขปัญหาเนี่ยไปมากนะครับเสียเงินเสียทรัพยากรไปกับการแก้ไขปัญหาเหล่านี้มากมาย บัดนี้นี่เหตุการณ์ต่างๆเหล่านั้นเนี่ยเริ่มคลายนะครับเริ่มคลายออกแล้วนะครับ ไปต่อได้ไปเป็นได้ด้วยคุณสมบัติธาตุลมของพระราหูที่ไปกระตุ้นถึงฐานดวงชะตาของบุคคลราศีเมษเนี่ย ในความเป็นสุญญพาหะนำหน้าราศีเกิด นำหน้าลัคนาเนี่ยก็ต้องมุ่งแสวงหาเงินทองหาความสำเร็จนะครับทรัพย์สินต่างๆการเก็บออมให้เกิดขึ้นในดวงชะตาของบุคคลราศีเมษ นับจากนี้ไปปีครึ่งเนี่ยเรื่องราวตรงนี้แหละครับ จะเกิดขึ้นนะครับดวงชะตาที่ว่าร้ายๆ ก็จะกลับฟื้นแล้วก็ดีขึ้นมานะครับ อย่าไปกังวลนะครับเพราะมันเป็นเรื่องดีมากนะครับที่พระราหูได้มา โคจรเข้าปกคลุมที่ราศีพฤษภตรงนี้นะครับ ที่นี้นี่ เมื่อดาวพฤหัสบดีโคจรเป็นปกติอีกองค์หนึ่งนะครับดวงชะตาบุคคลราศีเมษเนี่ยจะสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น สัมผัสได้ถึงความคล่องตัว ฝ่ายรายรับของสถานะการเงินเนี่ยการไหลเวียนของกระแสเงินรายวันเนี่ยนะครับ income passive หรือไม่ก็ cash flow ต่างๆเนี่ยครับ เอาเป็นว่าซื้อมาขายคล่องมีรายรับเข้ามาก็นำไปใช้จ่ายหนี้สินได้ตามรายการบิลที่ได้ตั้งค้างเอาไว้ต่างๆเนี่ยตามแผนงานแผนการเงินได้ทั้งหมดแล้วครับ ไม่ติดขัดในระบบการบัญชีเลยนะครับแล้วก็เริ่มสามารถที่จะควบคุมแผนการเงินได้ในระบบธุรกิจของตัวเองของบุคคลชาวราศีเมษนั่นแหละครับ ส่วนรายย่อยบุคคลธรรมดามนุษย์ข้าวแกงรับประทานฟาสต์ฟู้ดเนี่ยนะครับบุคคลราศีเมษเนี่ยที่มี การมีงานทำเนี่ยรับเงินเดือนค่าจ้างมีรายได้แบบ รายรับเป็นประจำนะครับกลุ่มนี้ไม่ต้องคิดมากเลยครับกับอนาคตให้ต้องปวดหัวนะนะครับ หรือไปรู้สึกว่าที่ต้องถดถอย ต้องใจหายใจคว่ำหรืออะไรตรงนี้เนี่ยมันไม่ต้องแล้วครับผมเพราะว่าดาวเสาร์กับดาวพฤหัสบดีเนี่ย ต่างเข้ากระตุ้นให้ดวงชะตาพาไปหาสุภผลของชีวิตได้อย่างสมความคาดหมายนะครับ สมดังที่ตั้งใจไว้ในในชะตาชีวิตนะครับไม่มีการยังไงก็มีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนครับฟื้นคืนจากที่ตกพุ่มร้ายๆเนี่ยนะครับหลุดรอดออกมาได้กลับฟื้นขึ้นมาดีมีแต่เรื่องราวของเหตุการณ์ชีวิตด้านที่ดีๆเลยครับมีความสำลิดผลในการปฏิบัติชอบทำหน้าที่การงานมีความรับผิดชอบได้สำเร็จเลยนะครับ เจ้านายหัวหน้างานผู้บังคับบัญชากล่าวชมยกย่อง ยอมรับในทักษะฝีมือนะครับก็เป็นที่รักที่วางใจของเจ้าของกิจการ การต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับมันจะเป็นฐานชีวิตของการทำงานต่อไปในอนาคตเนี่ยให้บุคคลชาวราศีเมษที่มีรายได้ประจำมีเงินเดือนประจำเนี่ยมีความก้าวหน้า มีผู้บังคับบัญชาส่งเสริมนะครับนะครับเจริญรุ่งเรืองสมหวังสมปรารถนานะครับก็สำเร็จสำเร็จครับ กับเรื่องความรักของบุคคลราศีเมษนี้นะครับพระราหูเนี่ยจะก่อเหตุ เรื่องราวให้ได้ปวดหัวให้ได้ปวดเสียนเวียนก้าวเพียหัวใจเนี่ยครับหรือก็ไม่มีนะครับ หากเป็นว่าคุณตามใจคนรักของคุณแล้วแล้วก็ก็เป็นเพียงแต่ว่าเป็นช่วงที่คนรักของคุณเนี่ยใช้จ่ายเงินเกินตัวใช้เงินมากในช่วงนี้ แต่ถ้าเต็มใจให้ใช้จ่ายนะครับบุคคลราศีเมษเนี่ยบริหารจัดการได้โดยไม่เดือดร้อนใครก็ไม่ใช่เรื่องที่ต้องนำมาขบคิด ให้ มีความกัดกลุ่มหรือเกิดความกังวลนะครับ หากแต่ว่าบุคคลราศีเมษเนี่ยที่สถานะทางการเงินยังไม่พร้อมนะครับที่จะ ขยับ ขึ้นเกณฑ์เป็นสายเปย์นี่สินะครับก็ต้องควบคุมแล้วครับพูดจาปรับความเข้าใจการปรับวิสัยของการใช้เงินนะให้รู้จักยับยั้งไม่ให้เกิดความสุรุ่ยสุร่ายเวอร์วังเกินตัว ดาวพระเคราะห์มาในมุมนี้เนี่ยพูดคุยกันได้นะครับไม่โกรธไม่ทะเลาะละครับนะครับ ยิ่งเมื่อดาวพุธเนี่ยนะครับโคจรพักองศาในเรือนคู่ของบุคคลราศีเมษ ความรักจะหวานชื่นครับแฮปปี้ดีดาเป็นเสน่หานะครับที่มีความสุขสมที่ลมหมายภายใต้การส่งแรงเอื้อมถึงการแฝงเรือนเกษตรของเหล่าดาวพระเคราะห์ที่อาศัยกระแสแสงแห่งดาวอาทิตย์เข้ากระตุ้นในแต่ละองค์นะครับ ครั้นเมื่อดาวพระเคราะห์ประจำราศีเกิดของบุคคลราศีเมษเนี่ยคือดาวอังคารนะครับ โคจรพักองศา ยกข้ามกลับไปราศีเดิมที่มาก่อนหน้านี้เนี่ยเข้าสถิตในเรือนดาวพฤหัสบดี ซึ่งเป็นดาวพระเคราะห์คู่สมพลกัน ความรักประเภทที่ว่าอิงแอบแนบอุรา รักใคร่หลงไหลในเสน่หา เหล่านี้ประมาณนี้นี่ครับพึงเข้าใจว่า มันเป็นช่วงเป็นเกณฑ์ที่ความลับจะถูกเปิดเผยความจริงจะปรากฏ อะไรที่ทำซ่อนๆแอบๆไว้เนี่ยช่วงนี้เป็นถูกดาวพระเคราะห์เข้ากระตุ้นต่อมคุณธรรมเป็นเกณฑ์ที่ต้องเล่าความจริง แล้วก็ยอมรับ แล้วไปบริหารจัดการตามคลองธรรม ยึดศีลห้าเป็นกรอบปฏิบัติ บุคคลราศีเมษจึงจักมีความสุขสมหวังพาครอบครัวมุ่งไปสู่ความสุขความสมบูรณ์ได้สูงสุดตามกำลังบุญที่เด่นในอัตภาพของแต่ละดวงชะตานะครับ ยิ่งเมื่อดาวพฤหัสบดีโคจรเข้าสถิตในเรือนดาวเสาร์ ยิ่งส่งผลถึงพระราหูที่โคจรเข้าครองตำแหน่งมาตรฐานนิด ด้อยเสื่อมอ่อนกำลังพระเคราะห์ ตามเกณฑ์เด่นราศีร่วมธาตุหรือในมุมตรีโกณโหราศาสตร์ที่ดาวพฤหัสบดีเป็นจุดรวมพลังนะครับแล้วก็จะส่งกำลังพระเคราะห์ไปถึงเหล่าดาวพระเคราะห์อื่นตามแรงเอื้อมถึง และดาวพระเคราะห์ที่สื่อความหมายคำพยากรณ์ถึงเรื่องราวสุขภาพการเจ็บป่วยของดวงชะตาราศีเมษเนี่ย ก็เสื่อมด้อยอ่อนแรงอ่อนกำลังลงเช่นกัน ดังนั้นเนี่ยการเจ็บป่วยด้วยอาการเจ็บปวดกระดูกกลางลำตัวหรือกระดูกสันหลังโดยมีจุดเริ่มต้นที่ต้นคอหรือที่ท้ายทอยเนี่ย ก็จะเริ่มส่ออาการออกมาเป็นปรากฏการณ์ผลกระทบทางกายวิภาคนะครับ ดาวพระเคราะห์เสื่อมแรงเข้าทับกายวิภาคอวัยวะส่วนใดของร่างกายจุดนั้นอวัยวะนั้นเป็นต้องมีอาการเจ็บป่วยแสดงอาการออกมา ถือเป็นสัญญาณอันตรายของการเจ็บป่วยนะครับ จึงต้องรีบไปพบแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญหรือแพทย์เฉพาะทางที่เกี่ยวกับอาการป่วยต่างๆเหล่านี้นะครับ พระราหูครองตำแหน่งมาตรฐานนิดในเรือนการเงินของบุคคลราศีเมษเนี่ย ส่งอิทธิพลในมุมสะดุ้งกลับ ตามรูปแบบการโคจรที่ย้อนจากในเรือนราศีภาคกลางคืนเช่นเดียวกันกับจุดเกิด ก็เป็นอันว่านะครับ หนี้สินก้อนใหญ่เนี่ยเป็นว่าได้มีความสามารถที่จะแบ่งปันที่จะจัดสรรเงินออกไปชำระหนี้สินได้มากโขทีเดียวครับ ก่อนถึงวันสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ดังนั้นเนี่ยบุคคลราศีเมษเนี่ยจะดำเนินชีวิตเข้าสู่ปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วยภาระหนี้สินที่ลดลงนะครับ และเนี่ยจะทำให้บุคคลราศีเมษมีขวัญและก็กำลังใจที่จะตั้งใจทำงานทำมาหากินหาเงินเพื่อกินเพื่ออยู่เพื่อเก็บออมแล้วก็เพื่อสร้างครอบครัวให้มั่นคงนะครับ จบคำพยากรณ์ดวงชะตาบุคคลราศีเมษแล้วนะครับผมนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ครับ กดแชร์คลิปพยากรณ์นี้นะครับ ออกสู่เพื่อนๆของคุณนะครับ แล้วก็แนะนำให้กดปุ่มติดตามปุ่มถูกใจนะครับ เป็นน้ำใจไมตรีที่มีต่อกันครับ สวัสดีครับ